ตอนนี้เราจะเข้าซุ้มประตูนะครับที่จะเป็น เขาเรียกว่านี่ครับโบราณสถานสระมรกต ป้ายจะเป็นป้ายสีขาวนะครับเป็นป้ายงานปูนปั้น พอหลังจากนั้นเราก็จะตรงไปเลยนะครับขับตรงไปเรื่อยๆ ตรงสองข้างทางก็จะเป็น เป็นป่านะครับซ้ายขวา ก็เข้ามาจากถนนใหญ่นิดเดียวเองประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อยเมตรแหละ โบราณสถานสระมรกตอยู่ที่อำเภอศรีมหาศรีมโหสถ นั่งชุมนุม พระเครื่องกันเดี๋ยวกันอยู่นะ เดี๋ยวเราหาที่จอดรถเนี่ยข้างๆเขาเนี่ยแหละ แต่มันได้หน้าที่ร่มๆหน่อยก็ดีนะ ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ ส่วนนี้นะครับก็คือส่วนของพื้นที่โบราณสถานส่วนหนึ่งที่เป็นโบราณสถานซึ่งเหลือแต่ เนี่ยหินศิลาแลงก้อนหนึ่ง
ใช่ไหมไปกินส้มตำหนนเย็บตอง หลีกเลี่ยงก็ไม่ได้หนีก็ไม่ได้ไปไหนก็ไม่ได้เดินอยู่
อันนี้คือ รอยเท้าพระพุทธบาทคู่ ขวาและคู่ซ้ายนะครับ แต่ว่าเป็น จำลองไว้เพื่อ เพื่อที่ ประชาชนเนี่ย นำแผ่นทองมาปิด นะ อันนี้คือ รอยพระพุทธบาทจริงนะครับ อันเนี้ยเท้าขวา อันนั้นเท้าซ้ายเป็นคู่เลย แล้วก็จะมีนิ้วโป้งผมเห็นนิ้วโป้งอยู่ แต่ที่สังเกตจะมีตรงกลางนะครับตรงกลางเห็นไหม ตรงกลางจะเป็นรู เดี๋ยวเราเข้าไปดูบ่อกัน โอ้ลึกมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวถือกล้องดีๆก่อนครับเดี๋ยวร่วงโอ้ยลึกประมาณสัก สี่ห้าเมตรน่ะ ต้นไม้ที่เห็นข้างหน้านี้ก็คือต้นประดู่ นี่ครับ ต้นใหญ่อยู่นะ ไม้เก่าไม้โบราณก็ใหญ่ดีเหมือนกัน ว่าการคนยังยังยังมาเที่ยวน้อยอยู่นะ เนี่ยก็ดีเหมือนกันครับไม่ค่อยเยอะดีเหมือนกันเนี่ยก็มีกลุ่ม มาบ้างเป็นป่าปลาย นะฮะ เนี่ยเดี๋ยวเราไปดู ตรงนี้ซิเนี่ยบ่ออะไรเนี่ยมันมีหลังคาสแลมคลุมไว้อยู่ อันนี้ก็คืออีกบ่อหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่มีป้ายบอก กำกับว่าเป็นบ่อประเภทไหนยังไง แต่ที่สังเกตด้วยตาเปล่าเนี่ยเป็นบ่อ บ่อใหญ่บ่อลึก ผมว่าคนโบราณที่เขาทำต้องมีเหตุและผล พื้นที่อีกจุดหนึ่งนะครับตรงนี้ที่เห็นด้านหน้านั้นก็คือป้ายบอกว่าเนินดินระหว่างอโรคยาศาลาและสระมรกต แต่ตอนนี้ยังหาสระมรกตไม่เจอนะครับแต่เดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อนตรงนี้ก็บอกเป็นเนินดินนะ เนินดินเนี่ยเห็นไหม ลักษณะการทรุดตัวจะมี ร่องรอยของศิลาแลงต่างๆเนาะนี่เอามาดู อัศจรรย์นะครับไม่รู้ว่าลงไปเดินได้เปล่า อันนี้ก็แปลกดีเหมือนกันนะครับเป็น พื้นที่ของคนโบราณแต่เก่า เรามีศาลาด้วยครับ เดี๋ยวไปดูซิสระน้ำมรกตอยู่ตรงไหนนู่นครับเมื่อกี้เราเดินมาได้ผ่านผ่านช่วงหนึ่งนะนู่นนะฮะที่เห็นข้างหน้านู่นน่ะนั่นน่ะมีป้ายที่เราเห็นบ่อใหญ่มากบ่อใหญ่มากเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับ โอ้โหแค่เห็นไกลๆก็รู้อลังการใหญ่จังเลยอะ นี่ครับนี่คือบริเวณสระมรกต เป็นสระน้ำที่มีขนาดใหญ่เลยนะครับ สันนิษฐานเหมือนกันนะว่ามีความเกี่ยวโยงกับ ศาลาอโรคยา สระน้ำมรกตแห่งนี้สร้างขึ้นนะครับในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดเออนี่นะฮะหรือภาษาเขมรเรียกว่าบาราย นะครับ นี่ ก็ขุดใหญ่นะลึกเนี่ยประมาณสามเมตรกว่าแต่กว้างเนี่ยกว้างมันเป็นเป็นสิบสิบกว่าเมตรน่ะใหญ่เลยนะครับ โอ้โหเมื่อกี้นั่งมดหรือเปล่าเนี่ยมดแดงทั้งนั้นเลยครับผม
อยู่นี่มด
มรกตแปลว่าอะไร
ก็น้ำสีเขียวไง
นี่คือจำลองเมืองไว้เมื่อก่อนเหรอ เออนี่ไง เห็นแล้วเห็นแล้วรู้แล้ว อันนี้คือ ตรงกลางนี่ที่เป็นส่วนทางเดินเห็นนั่นน่ะและตรงนี้เป็นวิหาร ตรงนี้เราพระพุทธบาทเพราะเราจำตรงเสานี้ได้ตรงที่เป็นอ่างพระพุทธบาท ใช่ไหม แล้วด้านหลัง
อโรคยา
ใช่
ใหญ่ขนาดนี้เลย
เออใหญ่นะดูดิ เนี่ยเป็นลักษณะเป็นสถาปัตย์แบบ เขมรไง
มีมดแดงด้วย
โอ้แสดงว่าวิหารอโรคาราเขาทำใหญ่มากเลยนะน่ะถ้ามองแต่ก่อนน่ะ เฮ้ยมีพิพิธภัณฑ์ด้วยจ้า มีพิพิมีพิพิพิธภัณฑ์ด้วย นี่นะครับตอนนี้เราได้เข้ามาส่วนของอาคารศรีมโหสถแล้ว ภายในอาคารก็จะมีป้ายนะฮะ ป้ายลักษณะภูมิทัศน์ป้ายเมืองอะไรต่างๆนะฮะ แล้วแต่ความสนอกสนใจของใครเลย นะครับ